ท่านประธานที่เคารพครับผมวิโรจน์ ลักขณาอดิศรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลครับ ท่านประธานที่เคารพครับ นะฮะ ในพรบร่างงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับ ในส่วนของกระทรวงกลาโหมนะครับพอเข้าไปดูในรายละเอียดนะครับในการจัดซื้อ ชุดเครื่องสนามของกองทัพบก ตรงนี้สำคัญมากครับท่านประธาน เพราะถ้าเกิดเราดูในรายละเอียดราคากลางที่วางเอาไว้เนี่ยนะครับ สูงเกือบ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทคือ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยห้าสิบแปด บาท ตามสามัญสำนึกนะครับของทุกคนก็คือว่า เอ้าไอ้เจ้าชุดเครื่องสนามเนี่ยครับท่านประธานที่จะมีการจัดซื้อนะครับ แบบรวมแพ็คนะครับสิบสองรายการเนี่ยมันมีอะไรบ้าง วันนี้ผมจะชวนท่านประธานและก็ประชาชนทุกคนนะครับที่ติดตามดูอยู่นะฮะ เราไปช้อปปิ้งกันเถอะครับไปดูกันทีละรายการขอเชิญอขอสไลด์ด้วยครับ แล้วมาดูรายการแรกครับสิบสองรายการนะครับมีอะไรบ้างนะครับ สไลด์ครับฝ่ายโสดครับ รายการที่หนึ่งนะครับเสื้อกันฝนสไลด์ถัดไปฮะ เสื้อกันฝนฮะ ผมไป search จากในร้านค้าออนไลน์ครับ ยี่ห้อหนึ่งฮะ Love Shopping โหลด Shopee เสื้อกันฝนลายพรางหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาท มาที่เป้สนามเล็กมีสกรีนทอบอด้วยนะครับสี่ร้อยสี่สิบสไลด์ถัดไปฮะ กระเป๋าอเนกประสงค์สามร้อยห้าสิบ ผมไม่ได้ซื้อตัวที่ถูกที่สุดนะฮะผมซื้อตัวทั่วไปฮะ กระเป๋าใส่ซองกระสุนหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทนะสไลด์ถัดไปฮะผมก็ซื้อตามรายการนะสิบสองรายการเนี่ยนะครับ นะฮะถุงผ้าสนามครับสี่ร้อยสี่สิบนะครับโอ้กระโจมบุคคลหรือเต็นท์ทหารครับนะฮะคราวนี้ผมไป Lazada บ้างนะครับนะฮะ Effortless Shopping นะครับ นะ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบบาทเดี๋ยวจะหาว่าผมผูกขาดนะครับ นะฮะ เต็นท์อย่างดีนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ บาทสไลด์ถัดไปครับ โอ้โหกระติกน้ำทอบอนะฮะมาเป็นกระตักเลยนะฮะ สามร้อยสิบบาทเท่านั้น มาที่เข็มขัดสนามนะประชาชนชาวทางบ้านนะครับสามารถส่อง คิว อาร์ Code ไปดูกันสดๆสั่งซื้อกันได้ เดี๋ยวนี้เลยนะฮะเข็มขัดสนามสี่ร้อยห้าสิบครับท่านประธาน ต่อเลยฮะ พลั่วสนามนะ โอ้โหไม่รู้ว่า อาจจะขุดไปได้ถึงแกนโลกนะฮะ ราคาที่ Lazada ห้าร้อยเก้าสิบครับ สายโยงเข็มขัดสนาม ห้าร้อยห้าสิบบาทครับ หม้อสนามครับที่เอาไว้หุงข้าวนะครับนะฮะ หกร้อยห้าสิบบาทครับอย่างดีแล้วก็เป้หลังครบชุด ครบชุดเลยนะฮะเก้าร้อยหกสิบเก้าบาทนะครับ ทั้งหมดนี้ฮะสิบสองรายการนะครับนะฮะสไลด์ถัดไปนะครับ สิบสอง รายการนะครับมีกระเป๋าใส่ซองกระสุนครับนะฮะที่มีอยู่สองที่ในรายการคือซื้อสองชุดผมมนุษย์ปุถุชนคนหนึ่งฮะ ซื้ออย่างละหนึ่งฮะเอามารวมแพ็คฮะ ท่านประธาน หกพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า บาท แต่ราคากลางที่กองทัพบกตั้งเอาไว้นะฮะ อยู่ที่ชุดละ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยห้าสิบแปด บาท แต่ท่านประธานสบายใจได้อย่างหนึ่ง ไอ้ชุดเครื่องสนามนี้ ดันไม่มีกางเกงในแล้ว ผมก็ตกใจว่า ซื้อชุดเครื่องสนามแต่ไม่ใส่กางเกงในสภาพการฝึกมันจะเป็นยังไง แต่เอาเถอะครับตรงนั้นเราไม่ว่ากันถ้าไม่อยากจะใส่กางเกงในแล้วก็ไม่ต้องใส่ปีที่แล้วผมถามว่าตกลงเอาไว้ใส่หรือเอาไว้กินก็ยังไม่ได้รับคำตอบ เอาว่าแต่ชุดราคากลางเนี่ยนะ ชาวบ้านปุถุชนทั่วไปซื้อได้ในราคา หกพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า บาท แต่กองทัพบกตั้งราคาไว้ราคากลางไว้ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยห้าสิบแปด บาท และจะซื้อถึง สองพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า ชุด ก็กองทัพบกก็เลยเอามาตั้งงบประมาณไว้ที่ สามสิบหก ล้านบาทสไลด์ถัดไป ผมย้ำนะฮะมนุษย์ทั่วไปนะฮะ ซื้อนะฮะจ่ายเงินนะฮะถ้าชุดละ หกพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า ซื้อ สองพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า ชุดนะฮะยังไม่คิดว่าต้องต่อรองราคาได้นะเพราะซื้อ สองสามพัน เนี่ยนะครับปกติต่อรองได้แล้วครับท่านประธาน ใช้เงินแค่ สิบหกจุดห้า ล้านบาทนะครับเท่านั้นนะแต่ตั้งงบไปถึง สามสิบหก ล้านบาท ผมต้องชวนกองทัพบกเข้าโครงการช็อปดีมีคืนของรัฐบาล เพราะถ้าเป็นอย่างนี้นะปล่อยให้ซื้ออย่างนี้ท่านประธานมันอาจจะไม่ใช่ช็อปดีมีคืน อาจจะเป็นช็อปดีมีทอน และถ้ายังให้ช็อปอย่างนี้อาจจะเป็นถึงช็อปมั่วมีคุก ดังนั้นนะฮะช็อปดีมีคืนคืนให้ใครคืนให้กับประชาชนด้วยการปรับลดงบประมาณลงมาเยี่ยงปุถุชนคนหนึ่งที่สามารถซื้อได้ นะครับจากงบประมาณสามสิบหกล้านก็ให้เหลือเพียงแค่ สิบหกจุดห้า ล้านก็พอแล้ว และขอปรับลดงบประมาณลง สิบเก้าจุดหก ล้านบาท ท่านประธานที่เคารพครับ เอาสไลด์ลงได้ฮะผมขอใช้เวลาสั้นๆนะครับ นะกราบเรียนไปยังท่านนายกรัฐมนตรีนะครับแล้วก็ในฐานะที่ท่านดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมด้วย ท่านประธานครับตอนนี้ประชาชนเดือดร้อนแสนสาหัสขนาดไหนผมคิดว่าท่านนายกรัฐมนตรีนะครับแม้ว่าจะ work from home อยู่ ผมก็คิดว่าท่านคงรับรู้แหละนะครับมีเด็กกี่คนต้องกำพร้าที่สูญเสียพ่อแม่จากโควิด มีกี่คนครับที่เขาต้องสูญเสียโอกาสที่จะไม่ได้เจอพ่อแม่เขาอีกเพราะพ่อแม่เขาได้จากไปด้วยโควิดประชาชนที่ต้องหาเตียงรอยา บางคนนะครับที่ยังอยู่เนี่ยในนี้เนี่ยนะฮะ และข้างนอกสภาเนี่ยไม่ได้สบายใจนะคือรอติดครับ พอรอติดแล้วก็รอเตียงฮะ พอรอเตียงก็รอยาพอรอยาก็รอตายฮะพอรอตายแล้วยังต้องรอเตาอีก ผมว่าสิ่งที่ประชาชนต้องการที่สุดในวันนี้คือสามัญสำนึกในการใช้จ่ายงบประมาณจากกองทัพจากกระทรวงกลาโหม ซึ่งวันนี้ ประชาชนไม่ได้เห็นตรงนั้นเลย อย่าเอางบประมาณของประชาชนไปผลาญด้วยการเอาน้ำยามาพ่นตามโขดหินเพื่อสร้างภาพเลยครับมันไม่เกิดประโยชน์กับประชาชนปรับลดงบประมาณที่ไม่จำเป็นนะครับ ไอ้ชุดเครื่องสนามแบบนี้เนี่ย ผมตั้งคำถามทันทีว่านี่มันชุดเครื่องสนามหรือว่าชุดเครื่องสวาปามกันแน่ และมันไม่ควรจะเรียกว่าชุดเครื่องสนามเลยครับท่านประธานมันควรจะถูกเรียกว่าชุดจานชามช้อนส้อมตะเกียบเพราะดูเหมือนว่าจะไม่ได้เอาไว้ฝึก แต่ดูคลับคล้ายคลับคลาว่าจะเอาไว้กิน ดังนั้นขอปรับลดงบประมาณในส่วนนี้ สิบเก้าจุดหก ล้านบาทครับท่านประธานครับขอบพระคุณครับ